เรียนคณะกรรมการการประเมินเพื่อขอมีหรือขอเลื่อนวิทยาฐานะทุกท่านค่ะ ดิฉันครูสุนิสา อรุณโชติหรือครูนกค่ะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 29 กะทู้ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ตค่ะ วันนี้ครูนกจะขอเล่าถึงสภาพปัญหาที่มา และก็แรงบันดาลใจ ในการที่ส่งผลให้ครูนกได้ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ เรื่องคำคล้องจองหรือคำสัมผัสค่ะ ก่อนอื่นครูนกขออนุญาตเล่าถึงสภาพปัญหา และก็ลักษณะของนักเรียนในห้องเรียนของครูนกก่อนนะคะ นักเรียนในห้องเรียนของครูนกไม่ว่าจะเป็นปีการศึกษาที่ผ่านมาหรือว่าปีการศึกษาปัจจุบันนะคะ ครูนกพบว่าจะมีผลการเรียนรู้อยู่ตัวชี้วัดหนึ่งที่นักเรียนเขาจะค่อนข้างมีปัญหาค่ะและก็ทำได้คะแนนได้น้อย ไม่ว่าจะเป็นการสอบในชั้นเรียน การสอบระดับชาติโอเน็ตหรือการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับตัวชี้วัดนี้ค่ะเขาก็จะทำคะแนนในส่วนนี้ได้น้อย นั่นก็คือตัวชี้วัดเกี่ยวกับคำคล้องจองหรือคำสัมผัสนั่นเองค่ะ คุณก็เลยมาสังเกตเห็นว่านักเรียนเขาไม่สามารถแต่งคำขวัญหรือแต่งคำประพันธ์ต่างๆ ได้ เขาเลยทำคะแนนในส่วนนี้ได้น้อยค่ะ คุณก็เลยมาพิจารณาและมองว่าสาเหตุหลักเลย ที่เขาไม่สามารถแต่งคำขวัญหรือแต่งคำประพันธ์ได้ เนื่องจากเขาไม่เข้าใจในส่วนของคำคล้องจองหรือคำสัมผัสนั่นเองค่ะ เพราะว่าคุณคิดว่ามันเป็นพื้นฐานหลักเลยค่ะ ที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในการแต่งคำขวัญหรือว่าคำคล้องจอง คุณก็เลยมาคิดว่าคุณจะจัดการเรียนการสอนแบบไหนดีนะ จะทำสื่อแบบไหน หรือว่าจะทำชิ้นงานแบบไหนดี ที่จะให้เขามีความเข้าใจเกี่ยวกับคำคล้องจอง และก็นำไปประยุกต์ใช้ในการแต่งคำขวัญหรือว่าคำประพันธ์ต่างๆ ได้ค่ะ ในการจัดการเรียนการสอนของครูเนาะนะคะ จะการเรียนการสอนแบบ active learning ค่ะ ก็คือใช้เกมเป็นฐาน และก็ใช้กิจกรรมแบบเพื่อนช่วยเพื่อนนะคะ ให้เขาได้เรียนรู้ข้อผิดพลาด แล้วก็ แก้ปัญหาปรับปรุงผลงานด้วยตัวเอง โดยที่ว่ามีครูคอยแนะนำอยู่ใกล้ ๆ ค่ะ เหมือนการสอนของครูน้อยในแผนการเรียนรู้นี้ก็จะเริ่มแรกเลย ก็จะเริ่มจากที่ว่าคุณน้อยให้เด็กทำจิตศึกษา หรือว่าให้เตรียมความพร้อม ให้มีสมาธิที่จะเรียนก่อนนะคะ หลังจากนั้นคุณน้อยก็จะแจ้งจุดประสงค์ค่ะ เพื่อปักธงความรู้ให้เขาว่าเขาต้องได้อะไรในชั่วโมงนี้ เขาต้องมีเป้าหมายในการเรียนนั่นเองค่ะ แล้วก็คุณน้อยก็จะเปิดด้วยเกมค่ะ ซึ่งเป็นเกมที่เชื่อมโยงความรู้เก่ากับความรู้ใหม่นะคะ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเกม แฟนพันธ์แท้ คนดังบันเทิงค่ะ เพราะเป็นเรื่องที่เขาสนใจอยู่แล้ว เขาก็จะให้ความสำคัญหรือว่าสนใจกระตุ้นให้เขาอยากจะเรียนรู้มากขึ้นเหมือนอย่างเงี้ยค่ะ ลิซ่ายาย่าอย่างเงี้ยค่ะ ให้เขาทายจาก ตัวอักษรนะคะ ให้เขาสลับตัวอักษรให้ถูกต้อง แล้วก็ทายกันในแต่ละกลุ่ม โดยกลุ่มเนี่ยคุณน่าจะใช้โปรแกรมในการแบ่งกลุ่ม เพื่อที่ให้นักเรียนนะคะเขาจะไม่รู้สึกว่าเขาอยากจะอยู่กับเพื่อนคนนี้หรือว่าเกิดการลำเอียงหรือว่าครูแบ่งให้ค่ะให้ระบบแบ่งเองโดยใช้โปรแกรม flippy.net ในการที่จะแบ่งเกมให้กับเด็กนักเรียนเขาก็จะรู้สึกเป็นประชาธิปไตย แล้วก็ได้เข้าร่วมกลุ่มกับคนที่เขาไม่เคยเข้ามาก่อนนะคะ ครูเนาะก็จะใช้คำถามในการกระตุ้นคิดอะเมื่อเขารู้แล้วว่า ตัวดาราในปริศนาเนี่ยคือใครอะค่ะคุณก็จะถามกันว่าภาพที่มันเหมือนกันเนี่ยมันเหมือนกันตรงไหนเขาก็จะตอบมาเรื่อยค่ะมาดาราเหมือนกันเป็นนักร้องเหมือนกันจนเขาสามารถตอบได้ว่า มันเป็นสระเหมือนกันหรือว่าถ้าตอบไม่ได้คุณก็จะให้เขาดูคำค่ะก็เอาคำขึ้นมาลิซ่ายาย่าอย่างเงี้ยค่ะจนเขาสามารถตอบได้ว่าอ๋อมันมีสระเหมือนกันแจ็คสันกันชัยอ๋อมันมีอยู่ในมาตราตัวสะกดเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะก็จะให้เขา เล่นเกมตรงส่วนนี้ก่อนหลังจากนั้นคุณก็จะให้ทำกิจกรรมที่ศึกษาความรู้เกี่ยวกับความหมายของคำคล้องจองค่ะ ว่าคำคล้องจองหมายถึงอะไรมีลักษณะแบบไหนและตั้งคำถามว่าเราสามารถไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรอะค่ะพอเขามีความเข้าใจเกี่ยวกับคำคล้องจองในระดับหนึ่งแล้วอะค่ะคุณก็จะให้เขาได้เพิ่มประสบการณ์อีกครั้งโดยการเล่นเกมคล้องจองคล้องใจโดยคุณก็ใช้ความรู้ในแผนการเรียนรู้ที่ผ่านมาคือเกี่ยวกับคำสำนวนสุภาษิตนั่นเองเขาก็จะ ต่อกันได้ง่ายโดยคุณต้องใช้วัสดุเหลือใช้จากกล่องกระดาษ A4 นะคะให้เรียนจับคู่ตั้งแต่คำคล้องจอง2พยางค์3พยางค์และก็4พยางค์ตามจุดประสงค์ที่คุณได้ตั้งเอาไว้พอเขาจับคู่เสร็จเขาก็ต้องแต่ละคู่เนี่ยต้องบอกได้ว่ามันสัมผัสกันอย่างไรนะมันสัมผัสที่สระแล้วมันคำไหนล่ะที่มันสัมผัสกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาสามารถบอกได้ว่าอ๋อคำคล้องจองชุดแรกอะค่ะคำสุดท้ายเนี่ยจะสัมผัสกับคำแรกหรือคำที่สองเหมือนคำจอง4พยางค์แตกต่างจากคำอื่นอยู่แล้วดังที่ปรากฏในคลิปอะค่ะในแต่ละคู่เนี่ยต้องบอกได้เพราะคุณเห็นว่าเขามีความเข้าใจเกี่ยวกับคำตรงนี้แล้วเราก็ใช้คำถามกระตุ้นคิดแล้วก็มาสรุปร่วมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะให้ทำกิจกรรมกลุ่มค่ะก็คือกิจกรรมบ้านคล้องคำนั่นเองนะคะ บ้านคล้องคำนะคะ ก็ให้แต่ละกลุ่มร่วมกันทำค่ะบ้านหลังนี้ครูสร้างให้ก่อนแต่ว่าสร้างไม่เสร็จค่ะให้เรียนสร้างต่อในบ้านหนึ่งหลังจะมีอยู่3ห้องแห่งความมีห้องแห่งความรู้ห้องแห่งความหมายและห้องแห่งความเรียงตัวนักเรียนเนี่ยเขาต้องฟังกติกาว่าเขาต้องทำห้องแห่งความรู้ก่อนคือเขาต้องศึกษาก่อนเป็นการทบทวนอีกครั้งว่าคำคล้องจองหมายถึงอะไรนะคะแล้วเขาก็ได้มาฝึกโดยคุณต้องมีข้อความให้เขาโยงค่ะเขาได้หัดโยงตรงนี้ก่อนโยงเส้นว่าคล้องจอง3พยางค์4พยางค์มันสัมผัสกันตรงไหนคำไหนชุดคำแรกสัมผัสกับคำที่เท่าไหร่ของชุดคำถัดไปหลังจากนั้นเขาก็ต้องมาเขียนความหมายค่ะในห้องแห่งความหมายว่าคำจองหมายถึงอะไรมีลักษณะอย่างไรและมันเหมือนหรือว่าต่างกันอย่างไรค่ะพอเขาทำตรงนี้เสร็จอะค่ะเขาก็จะนำความรู้ทั้งสองห้องนี้ค่ะไปใช้ในห้องสุดท้ายคือห้องแห่งความเรียงซึ่งในซองที่คุณแจกไปอะค่ะจะมีคำที่คุณทำในกระดาษสติกเกอร์เขาก็สามารถเอามาเรียงแล้วก็เกะติดได้เลยนะคะแล้วก็จะมีตัวหลอกอยู่ด้วยถ้าเขาตัวหลอกมาติดเขาก็จะผิดเขาก็ต้องช่วยกันแก้ปัญหาในกลุ่มให้งานสำเร็จอะค่ะเพราะว่าแต่ละกลุ่มเสร็จแล้วคุณก็จะเปิดโอกาสให้เขาได้เดินดูในกลุ่มอื่นว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยเขามีวิธีการทำงานกันยังไงถึงงานได้สำเร็จนะคะเขาชื่นชมกลุ่มไหนอะไรยังไงอะค่ะแล้วก็ให้ส่งตัวแทนออกมานำเสนอด้านหน้าโดยกลุ่มที่นำเสนอเนี่ยเขาจะต้องอธิบายให้เพื่อนในห้องเนี่ยฟังได้ว่าคำคล้องจองคือคำอะไรมันสัมผัสกันอย่างไรมันเหมือนหรือมันต่างกันอย่างไรแล้วมันมีคำห้องแห่งความเรียงเขาเรียงคำไหนบ้างเขาอ่านให้เพื่อนฟังสรุปความรู้ร่วมกันแล้วก็ให้เปิดโอกาสให้เพื่อนได้ถามเขาได้ค่ะก็คืออันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมกลุ่มนะคะให้เขาเหมือนกับว่าสรุปความรู้ทั้งหมดที่เขาได้เรียนมา อันนี้ทีนี้คุณก็จะมีการตรวจสอบค่ะเช็คเป็นรายคนโดยคุณจะให้เล่นเกม โดมิโนฝาขวดหมวดคำคล้องจอง โดยคุณนุชทำมาจากฝาขวด ที่ใช้แล้วนะคะมาติดเป็นติดลงไปเป็นคำศัพท์ แล้วก็ให้เขามาเรียงซึ่งโดมิโนสามารถเรียงได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังให้เป็นสระหรือว่ามาตราตัวสะกดเดียวกันที่เขาได้เรียนรู้มาแล้วค่ะโดยคุณจะเริ่มก่อนเหมือนคำแรกนี่จะเป็นโควิดซามาโรงเรียน คุณจะบอกว่าใครที่มีสระเอียนะคะใครมีสระเอียให้ออกมาเลยค่ะออกมาต่อได้เลยนักเรียนเขาก็จะออกมาต่อค่ะหรือว่าคุณบอกว่าคุณบอกว่าสระเอียนสระเอียนเขาก็จะง่ายขึ้นก็คือใช้เทคนิคแบบสระเอียนสระอันสระอานอะไรเงี้ยค่ะเหมือนข้างหน้านี่สระโอไม่มีตัวสะกดก็ง่ายหน่อยนะคะก็จะมาต่อว่ามาเรียงโชว์โดมิโนอะไรเงี้ยค่ะโดมิโนโนกับโควิดซาอะไรเงี้ยค่ะโควิดซามาโรงเรียนอ่านและเขียนอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็พอว่าเสร็จกิจกรรมตรงนี้ทุกคนได้ออกมาแล้วคุณ ก็จะใช้คำถามกระตุ้นคิดอีกค่ะว่า นักเรียนมีความเข้าใจอย่างไรก็ถามเขาไปว่ามันลูกเข้าใจใช่ไหมมีการแบบว่าให้นักเรียนตอบย้ำเขาอีกทีหนึ่งค่ะเหมือนคนที่ไม่กล้าตอบอะค่ะก็จะพยายามกระตุ้นให้เขาตอบโดยที่ว่ามีครูแล้วก็เพื่อนช่วยคุณน่าจะได้รู้ว่าอ๋อเขาเข้าใจหรือเขาไม่เข้าใจอะไรยังไงคือให้เขาตอบมาก่อนนะคะก็จะใช้คำถามเป็นตัวช่วยตลอดกิจกรรมเลยค่ะหลังจากพอเห็นว่า ทุกคนทุกกลุ่มมีความเข้าใจแล้วอะค่ะทุกคนมีความเข้าใจแล้วคุณก็จะให้ทำชิ้นงานเดี่ยวค่ะทีนี้ชิ้นงานตัวนี้ก็จะเป็นชิ้นงานที่เขานำความรู้ทั้งหมดที่ได้เรียนมาไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมเพิ่มประสบการณ์หรือว่าการทำงานกลุ่มการออกมา ทำงานเดี่ยวการเรียงฝาขวดด้วยตัวเองอย่างเงี้ยค่ะคำคล้องจองเนี่ยก็มาสู่การพัฒนาตนเองเป็นชิ้นงานรถไฟสายคล้องจองนะซึ่งรถไฟแต่ละขบวนเนี่ยก็จะมีคำคล้องจองที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ไม่เหมือนกันนะเด็กทุกคนจะได้ไม่เหมือนกันคุณน่าจะเลือกให้ไม่ให้เหมือนกันนะคะแล้วก็เขาก็ทำเสร็จแล้วก็ให้เขาตกแต่งแล้วก็ลงในสมุดอะค่ะมีเวลาครูน่าจะให้ตัวแทนออกมาอธิบายมานำเสนอหน้าห้องเรียนให้เพื่อนฟังนะคะ ให้เพื่อนฟังแล้วก็นำไปติดในสมุด หรือว่าถ้ายังมีเวลาเหลือมีโอกาสชั่วโมงหลังเนี่ยคุณจะให้เขาเหมือนประเมินตัวเองค่ะว่าเขาได้เท่าไหร่หลังจากที่ว่าตรวจในสมุดแล้วค่ะหรือว่าให้เขาประเมินเพื่อนว่าเขาชอบของใครมากที่สุดอะค่ะ
เราเป็นนักเรียนนักเรียนนักศึกษา พาเราเรียนรู้สู่ความสำเร็จ
ในการ จัดการเรียนการสอนของคุณก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะก็คือจะเน้นให้เด็กนักเรียนได้ เรียนรู้ด้วยตัวเองผ่านเกมการเรียนรู้เป็นระบบเพื่อนช่วยเพื่อนเกิดการเรียนรู้โดยไม่รู้ตัวนะคะมีความคิดร่วมยอดจากกิจกรรมที่ทำและเกิดความรู้ที่คงทนค่ะโดยคุณต้องให้ศึกษาได้ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนนะคะเพื่อที่เป็นการเพิ่มประสบการณ์ให้เขาเหมือนการทำชิ้นงานหรือว่าการทำงานการทำชิ้นงานนะงานกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณก็จะให้เขาเริ่มใช้ดินสอก่อนเพื่อที่ให้เขาวางแผนว่าให้เขารู้จักวางแผนว่าถ้าเราใช้ดินสอก่อนถ้าผิดพลาดก็ผิดพลาดน้อยเป็นการเพิ่มความภูมิคุ้มกันให้เขาอะค่ะให้เขาเกิดความผิดพลาดในการทำงานน้อยที่สุดซึ่งเขาก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการเรียนในรายวิชาอื่นหรือว่าการทำงาน ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะ การจัดการเรียนการสอนของครูน้อยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ คือให้เด็กทุกคนได้ลงมือทำมีประสบการณ์การเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยมีครูคอยแนะนำอยู่ข้างๆนะคะค่ะสำหรับวันนี้การจัดการเรียนการสอนเรื่องคำคล้องจองและคำ หรือคำสัมผัสก็ต้องขอ นำเสนอเพียงแค่นี้ก็ขอขอบคุณคณะกรรมการ การประเมินเพื่อขอมีหรือขอเลื่อนวิทยาฐานะ ทุกท่านที่มารับฟัง คุณเล่าถึงสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในวันนี้ขอขอบพระคุณค่ะ